มีช่วงหนึ่งนับโดนดราม่านะเรื่องเรื่องนี้แหละ
ยังไง
คือจริงๆเราเล่นกันแต่คนนอกอ่ะไม่รู้คนนอกเขาอินกับความรักของแพทกับพีมากเข้าใจ
เออ
feel ป่ะขนาดแม้แต่เราสองคนเองทะเลาะกันอ่ะคนยังแบบไม่ได้เออ
อย่าทะเลาะกันเลยนู่นนี่นั่น
จน แต่เราอะเล่นกันและอันเนี้ยเขาก็เป็น feel เหมือนแบบหมั่นไส้เหมือนเป็น
อื ม
feel ว่าเธอมาแย่งความรักของพี่ฉันนู่นนั่น
เออ
ดราม่า
ชาวเน็ตจวก
เจ้าจวกว่า
หรอ
จวกว่าน้ำออกไป
จริง
ไล่กูออกจากบ้านแล้วกูจะไปอยู่ไหนก่อน เจ้าแน่
กูก็ไม่มีที่ไปแล้ว
แล้วกูก็ไม่มีที่ไปแล้วเหมือนกัน
กูก็มาอยู่ใช่ไหม
กูก็ล้มอ่ะเนาะคอนโดกูก็ปล่อยเช่าไปแล้วให้กูไปอยู่ไหนอ่ะ
คือตอนนั้นน่ะต้องยอมรับว่าเออ น่ะตอนนั้นน่ะจำได้ป่ะที่เราต้องแบบน้ำมันแบบแล้วหนูผิดอะไรวะนี่มันอะไรอย่างเงี้ย
เออ
คือเขาไม่รู้คือเขามองว่า คู่เนี้ยรักกันแล้วอ่ะเนี่ยคือทำไมไม่ support ทำไมไปอิจฉา
เออ เออ
ใช่ป่ะ
ใช่
อ่ะตอนนั้นยังไง
ก็หนูก็แซวเล่นไปเรื่อยไปเปื่อยปะ
เอ อ
แต่หนูก็ขี้แซวขี้ด่าอยู่แล้วอะ
เออแล้วคนก็แบบมาด่ามา
เออ แต่คนก็ด่ามาเลยจ้านะออกไป
จนตอนหลังอะต้องมานั่งทำคลิปรักกัน
อีดอกก็มากอดกับอีพี
หรอ
ชาวเน็ตหยุด
หรอแม่
ชาวเน็ตแกหยุดดิแกทำอะไรมันมีผลกับพวกฉันนะอย่างเงี้ยเข้าใจปะ
อีดอกก็มากอดอีพีอะ
เพราะว่าเพราะว่าตอนอยู่ในไลฟ์แล้วนางเขาก็เหมือนแบบ
ไม่แล้วล่าสุดชาวเน็ตจะให้เอาพี่ชายพีทำผัว
เออยังไงประเด็นนี้
แล้วเม้นพี่แหยมให้แน่นอนนะแหยมนะแหยมแล้วลงคลิปวันเกิดไอเลสเนาะไอแหยมมันมีของขวัญเนี่ยหมายว่า เข้าไปเลยเอาของเอาของเราให้ให้หลานไปเลยพออีนี่ไม่มีไงนี่มีแต่นกกรงหัวจุกอันเก่าที่ไปหลอกเอานาฬิกาไอเลสมา
เชียร์เชียร์แบบว่า
เออนั่นแหละชาวเน็ตก็เลยเชียร์ว่าโอ๊ยนับแหยมแบบเอาของขวัญแบบให้เลสแล้วใดๆอะไรเงี้ย
ซึ่งบอกกับเขาไปเลยว่ามีโอกาสเป็นไปได้ไหม
คือมันต้องลุ้นหลังจากกลับเกาหลีไงพอพี่แพทให้นอนด้วยกัน
อ๋อ
งง
ไม่ใช่ชงเหรอ
แม่ชงเหรอ
แหยมหนีไป ไม่มันเป็นเหตุบังเอิญมันเป็นเหตุบังเอิญ
อ๋อ
คือเขาไปกันเป็นคู่หมดแล้วแบบมันจะต้องมีแบบ
เศษเศษ
งง
แม่แต่ไม่ปฏิเสธนะ
เราพูดว่าอะไรวะเดี๋ยวเราจะเสียสละเองแหยม
ไม่
แต่ว่ามีใจไหมชาวเน็ตสงสัย
ไม่ ไม่รู้เลยสองคนเนี้ยแต่มันมันไม่ได้อ่ะคือคือในในความเป็นเราตอนนี้นะ
พี่แพทมันจะเป็นแบบยังไงหรอ
ไม่ได้อ่ะ
มันจะเป็นตีคู่กันอีกแล้วหรอ
จริตเขาสองคนไปไม่ได้
อีนั่นก็คือแบบซื่อบื้ออ่ะ คือหลอกอะไรมันมัน
เลยอีที่ชอบหลอกอ่ะ
เอ้ยไม่ ไม่หลอกอะไรมันมันไม่ทันแต่น้องชายมันทัน
อ่
อ่ะหนู
น้องชายเขาประกบ
า
น้องชายเขา
อยู่
อ๋อ
ประกบน้องชายเขาทันแต่ถ้าหนูหลอกมันอะ
ได้แน่นอน
ไม่ ได้แน่นอน
เขา คือจริงๆเขาไม่ได้ชื่อแหยมแต่เขาชื่อนัทแต่จริงๆนัทอะเขาเป็นคน
เออ
อ่า
ซื่อๆ ซึ่งอันเนี้ยจะชอบความเฟี้ยวเฟี้ยวฟ้าวเขาชอบผู้ชายเฟี้ยวฟ้าวเออก็เลยอาจจะแบบ
<laughs>
ยังกึนยังไม่ ในในสายตายังไปไม่ได้ยังไปไม่ได้